หัวใจนะมันใส่เวท อะโซละอะเทียมา เตรียมตัวเตรียมตัวเอซี ไปไปไป
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนักนะครับ วันนี้นะครับเฮียบอลจะมารีวิวรถไทรทันตัวนี้ครับ แล้วก็จะไปส่งรถลูกค้าที่จังหวัดระยองครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวไทรทันเกียร์ธรรมดาตัว จี แอล เอส นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แล้วเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนที่เราไปส่งถึงที่ระยองแล้ว เดี๋ยวเฮียบอลจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าอีกทีครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ
หัวใจนะมันใส่เวท อะโซละอะเทียมา เตรียมตัวเตรียมตัวเอซี ไปไปไป อะโซละอะเทียมา หัวใจนะมันใส่เวท ไปไปไป หัวใจนะมันใส่เวท อะโซละอะเทียมา เตรียมตัวเตรียมตัวเอซี ไปไปไป
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่บ้านลูกค้าแล้วครับ ที่จังหวัดระยองนะครับ แล้วเราก็จะมาพบกับคุณลูกค้าเจ้าของรถคันนี้นะครับ พี่จักรีครับ อ่า เดี๋ยวเชิญพี่จักรีนิดนึงครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จะสอบถามพี่จักรีครับว่าเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่พี่จักรีจองออนไลน์นะครับ แล้วของแถมอะไรพวกเนี้ยได้จริงไหม แล้วพี่ประทับใจตรงไหน
ก็ประทับใจตรงที่ว่ามันเหมือนเหมือนในรูปที่เราคิดไว้ครับที่เราดูไว้ครับอ่ามาส่งก็เหมือนจริงครับ
แล้วก็ถามอีกนิดนึงครับ ถูกใจ รถคันนี้ไหมครับ ผมก็ถามงี้
ครับผมถูกใจครับ รถสวยครับ
รถสวย ตรงรูปตรงปกครับ ไม่ต้องกลัวครับ เรื่องจองออนไลน์ได้จริงแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็อย่าลืมนะครับ คุณลูกค้าทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนักนะครับ ยังไงก็เจอกัน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับครับ สวัสดีครับ
China ไม่ใช่สวิต